เล่นใหญ่จัดใหญ่มากๆนะคะสำหรับช่อง 3 ปล่อยตัวอย่างละครไม้เด็ดปี 2565 ในงานเปิดวิกบิ๊ก3เรียกว่าแต่ละเรื่องน่าดูขนทัพนักแสดงมากฝีมือมากันคับข้างไล่มาตั้งแต่หมอหลวงมีมาริโอกับคิมเบอรี่นำแสดงละครจนกว่าเราจะได้รักกันมียายาอุรัสยาและมาปรินร่วมแสดงสืบลับหมอระบาดณเดชน์กับคิมเบอรี่ดวงใจเทวพรหมมัดหัวใจยายซุปตากรับคณาวุฒิกับเจนนี่อรพาสน้ำป้อมเพชรเรือนท่านอันอายกรณิตดีตีธนพลใต้เงาตะวันหมากปรินและก็โบเมรดาโลกหมุนรอบตัวเธอเจมส์จิรายุกับโบเมรดาเกมรักทรยศแอนทองประสมอนาดานแพทริเซียและพรหมลิขิตเบลล่ารานีกับโป๊กธนวัฒน์เรียกว่าในปี 2565 นะคะช่อง 3 เนี่ยมีละครหลายเรื่องเอามาให้แฟนๆได้ติดตามกันนะคะรับรองว่าต้องมาทำความสนุกสนานและความเฮฮาและก็ดราม่าเข้มข้นกันอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆที่สนใจก็ดูได้ในปี 2565 นะคะ